ภาวะดื้ออินซูลิน ภาวะดื้ออินซูลินคืออะไร คำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินพูดกันง่ายๆเลย เป็นภาวะที่เซลล์ในร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้น้อยกว่าปกติ ทำให้ร่างกายเราต้องใช้อินซูลินมากขึ้นค่ะ โอ้ มากขึ้นในเรื่องอะไรคะ ในการนำน้ำตาลกลูโคสไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้เป็นพลังงาน ตับอ่อนจึงผลิตอินซูลินมาเพิ่มขึ้น เพื่อส่งกลูโคสเข้าสู่เซลล์ในปริมาณเท่าเดิม เมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นได้ค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ หากปล่อยให้มีภาวะดื้ออินซูลินเป็นเวลานาน โดยไม่ได้รับการรักษา อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะก่อนเบาหวาน pre-diabetes และโรคเบาหวานชนิดที่สองตามมา และหากผู้ป่วยมีภาวะดื้ออินซูลินร่วมด้วย ก็อาจทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดทำให้ยากขึ้นแน่นอนค่ะ ภาวะที่หลายคนเป็นคือเบาหวาน ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานรีบมาทำความเข้าใจภาวะดื้ออินซูลินกันนะคะ เชื่อพี่ปลาค่ะ